สวัสดีค่ะ Yailek ค่ะ
สวัสดีครับ Tauan ครับ
ค่ะ วันนี้ Yailek จะพามาส่องหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ป่าแห้งๆค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะ ว่าจะมีไหม ไปค่ะ เข้ามาเจอแล้วค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รอยทากแทะไปหน่อยแต่เอาได้ค่ะ ไปต่อค่ะ ไม่มีหนอนค่ะ นี่ค่ะ แห้งๆแต่ว่าไม่มีหนอนเลยค่ะ นี่เห็ดล่มพันเตี้ยค่ะ กินได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ Yailek ไม่เอาค่ะ วันนี้จะเอาผึ้งหวานกับเห็ดหนังไก่ค่ะ มาเจอเห็ดหนังไก่ค่ะ เดี๋ยวเลือกเก็บค่ะ อันนี้เอาได้ค่ะ เดี๋ยวตัดเอาเลยดีกว่า วันนี้มืดหน่อยนะคะ ป่ามันทึบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีอีกหน่อยค่ะ แบ่งตัดไปหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้หน่อยหนึ่งแล้วค่ะ มาเจอแถบนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวตัดเอาแต่ที่ใช้ใช้ได้ไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบ่งตัดไปค่ะ มาเจอตรงนี้อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ ตัดเลย ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นมาโลนี่ค่ะ ใช่ค่ะ หัวหลุดมาแล้วค่ะ ผึ้งเลือดค่ะ
Hexe.
แฮกเซพินเซ วาเตนค่ะ มาเจอเห็ดผึ้งเลือดอีกดอกหนึ่งค่ะ ขาแน่นๆเลยค่ะ ไปขึ้นตามตอไม้ นี่ค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งค่ะ เก็บกันเลย นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อ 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 อุ่นกันต่อ ต่อ มาเลยเจอคอมสุเมีย อ่าลัวก็ไปอุ่นกัน บาน กันอุ่นขึ้น เจอเห็ดหนังไก่สวยๆค่ะ ผู้ชนมา เก็บกันเลยค่ะ อยู่ใต้ขอนค่ะ เก็บยากหน่อยค่ะ ดอกกำลังอวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ หนามเยอะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ได้ห้าดอกสวยๆเลยค่ะ มาเก็บกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเอาค่ะ เพราะว่าเปาะ ถ้าเราเก็บเราจะแตกเลยค่ะ ค่ะ
Evet.
ค่ะ เห็ดแครอทค่ะ เอดี้มาเจอเห็ดแครอทค่ะ นี่ค่ะ สีก็เขาก็จะเหมือนแครอทนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผ่าให้ดูค่ะ
Normal.
นี่ค่ะ จะมีรูตรงกลางค่ะ เห็ดแครอทค่ะ มาเจอนี่สองดอกค่ะ เดี๋ยวดูว่าเห็ดอะไร เพราะหัวจะเหมือนกันค่ะ กับเห็ดเกาลัดกับเห็ดผึ้งเลือดค่ะ หัวจะสีน้ำตาลคล้ายๆกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นผึ้งเลือดค่ะ นี่ค่ะ สองดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดขากันเลย ขาแน่นๆเลยค่ะ ตรงนี้มีท่ากินไปหน่อย เดี๋ยวเราไปแต่งค่ะ เจอผึ้งหวานดอกค่ะ นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้โห ดูขาค่ะ ดูขาค่ะ เก็บกันเลยค่ะ
Kommt schon wieder auch noch.
อือฮึ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตาอ้วนเจอดอกหนึ่งค่ะ นี่ สไตพินส์ค่ะ ผึ้งหวานค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้ขาจะไม่ค่อยมีหนอนแล้วค่ะ นี่ค่ะตาอ้วนมาเจอผึ้งหวานดอกหนึ่งค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ยังขาวอยู่เลยค่ะรังผึ้ง แน่นๆเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เจอตรงนี้สองดอกค่ะ นี่ค่ะ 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 เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มาร์คโฟโต้พี่เต้ กันเลยค่ะ โอ้โห ขาอวบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดขาค่ะ นี่ ขาแน่นๆเลยค่ะ ค่ะ ตัดไปพอประมาณค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดไปเก็บที่บ้านค่ะ ค่ะ ตรงนี้เจอสามดอกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตาอ้วนมาเจอมาโรนี่สองดอกค่ะ มาโรนี่นี่จะกินกรอบๆค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บ โอ้โห ตาอ้วนมาเจอเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งค่ะ ขาโดนแทะแต่ว่ายังแน่นๆอยู่เลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีหนอนค่ะ หนอนน้อยค่ะ นี่อีกดอกค่ะ ตาอ้วนเจอค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาแน่นๆเลยค่ะ ค่ะ สองดอกสวยๆเลยค่ะ เจอเห็ดหนังไก่กลุ่มหนึ่งค่ะ ตัดกันเลยค่ะ
Ja, der fehlt auch.
ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ดูเห็ดไข่กลุ่มนี้ค่ะ สะออนหลายค่ะ ดูค่ะ ค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ
Das Hindere.
เยอะเลยค่ะ อือหือ เจอผึ้งหวานตรงนี้สองดอกค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดขาให้ดูนะคะ สองดอกสวยๆเลยค่ะ ตาอ้วนแกมาเจอตรงนี้ดอกค่ะ เก็บกันเลย เก็บกันเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ หัวหลุดเลยค่ะ ทากแทะไปหน่อยหนึ่งค่ะ แต่เอาได้ค่ะ ไปต่อค่ะ มาเจอตรงนี้ดอกหนึ่งค่ะ เก็บกันเลย เห็ดผึ้งหวานค่ะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตะมุตะมิเลยค่ะ
มาดูเห็ดหนังไก่กลุ่มนี้ค่ะ เต็มระดาษระเดือนเลยค่ะ เจ๊หนูเมียฝรั่งปันปอนบอกว่าจะเก็บไว้ถ่ายวิดีโอ แต่เท่าที่รู้นะวันนี้พ่อใหญ่ไรนี่มาลักตัดไปหมดแล้วค่ะ อดทำวิดีโอเลยค่ะยายเล็ก ตัดเกลี้ยงเลยค่ะ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ป่าจะมืดหน่อยค่ะ เพราะว่าในป่านี้ทึบมากเลยค่ะ
มันไม่แก่หรอก มันออกตะแคง
ค่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเก็บ
อืมมันออกตะแคง
Ja, läuft.
นี่ค่ะ เจอผึ้งหวานตรงนี้ดอกค่ะ ดอกแน่นๆเลยค่ะ
อุ้ยมันยังไม่แก่ มันออกตะแคงค่ะ หนูเอาเห็ดพาริมาตกำนึง
มาเจอเห็ดนอนรออยู่เลยค่ะเนี่ย แต่พุนหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้ากินขาพุนหมดแล้วค่ะ เจอเห็ดผึ้งผึ้งเลือดสวยๆดอกค่ะ นี่ค่ะ